ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมก็พาเข้าสู่ช่องผู้พันเกษตรชาวบ้านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผู้พันก็จะมา DIY อุปกรณ์นะครับที่จะช่วยในการ เป็นที่ไว้โทรศัพท์ครับเพราะว่าปลั๊กลอยแบบนี้โอ้โหหาที่วาง สำหรับในการชาร์จโทรศัพท์ไม่ได้เลยนะครับก็จะใช้ของเหลือใช้ที่เราใช้แล้วนะครับมาทำอุปกรณ์ในการที่จะ ไว้เจ้าตัวโทรศัพท์ในการชาร์จกันนะครับ นี่นะครับเป็น สิ่งที่ท่านผู้ชมต้องเตรียมนะครับก็จะมีถุงแบบนี้ครับจะใช้แบบไหนก็ได้นะครับ ที่ ใช้แล้วนะครับมาใช้ในการที่เราจะเป็นอุปกรณ์ในการช่วยชาร์จนะครับก็เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยครับ นี่นะครับ ก็ ใช้ไม้บรรทัดนะครับในการที่ เรา จะใช้เป็นตัววัดนะครับก็ใช้ ตัด แบบนี้ นะครับ แล้วก็ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็ตัดตามรอยเส้นเนี่ยครับ ท่านผู้ชมก็นำตัวที่เราจะใช้ชาร์จนะครับมา วัดขนาดนะครับว่าเขามีความยาวความกว้างขนาดไหนนะครับ นี่นะครับ ก็เพื่อที่เราจะสวมลงไปในนี้นะครับเดี๋ยวเราจะตัดเนี่ยครับ บริเวณกึ่งกลางนะครับ ที่เราจะ ใช้เป็นถุงในการประดิษฐ์ในการช่วยแขวนนะครับ เราก็ จะตัดนะครับ นี่นะครับเมื่อเราตัด แบบนี้แล้วนะครับเราก็นำตัวชาร์จเนี่ยนะครับ มาใส่แบบนี้ นี่ก็จะใส่พอดีเลยครับนี่ก็จะเป็นถุงที่แขวนนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองไป ลองใช้งานครับ เนี่ยครับก็เรามาลองใช้งานนะครับเนี่ยเราก็ เสียบที่ชาร์จไปกับถุงแบบนี้ นะครับ เมื่อเข้าแบบนี้นะครับเราก็ เสียบไปที่ ปลั๊กนะครับนี่แบบนี้ครับแล้วสำหรับถุงนี้ที่เราใช้นะครับเราก็นำโทรศัพท์เราเนี่ยครับเนี่ยชาร์จ อุปกรณ์ชาร์จแล้วก็ใส่ลงไปในถุงเลยนี่แบบนี้นะครับ ก็นำมา DIY นะครับก็เป็น ถุง นะครับที่ใช้แล้วนำมาใช้ประโยชน์นะครับก็ใช้สะดวกเลยครับ แบบนี้นะครับ ก็ไม่มีตกนะครับก็ ทนอยู่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับคงมีแค่นี้นะครับสำหรับผู้พันก็นำถุงมา DIY ให้ท่านผู้ชมได้รับชมก็ท่านผู้ชมสามารถลองเอาไปทำตามใช้งานได้นะครับสำหรับ วันนี้นะครับผู้พันเกษตรชาวบ้านนะครับต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ ผู้พันด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ